สองได้สาม ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม อ่ะพี่น้องครับมื้อนี้ก็ วันที่สองนะครับเดือนธันวาคมนะครับเด้อผมกับสิพามาเอางัวจากคอกของพ่อสิทธิ์นะครับมื้อนี้เพิ่นมีงัวมาใหม่ให้พี่น้องได้เลือกได้ชมนี่หลายนะครับพี่น้องครับโดยเฉพาะที่เป็นแม่ลูกนะครับเนาะแม่ลูกมาหลายนะครับเนาะอ่านี่แหละไผอยากจะได้งัวไปเลี้ยงเดี๋ยวสิพามาเบิ่งกัน พิกัดของคอกพ่อสิทธิ์นะครับพี่น้องก็อยู่ที่บ้านโนนแต้ตำบลทาสองคอนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเนาะกะถ่ายคลิปช่วงเช้าเด้อครับพี่น้องครับกะดิลงคลิปตอนเที่ยงๆนี่แหละครับผมเอามาเลือกมาชมมาเบิ่งกันเอานะครับเนาะ สองได้สามราคาเบาๆสมราคาแน่นอนครับอยู่นี่ ก่อนอื่นก็จะไปทักทายกับเจ้าของคอกครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ของอาจารย์บุญชูทั้งสองช่องทางนะครับผมสำหรับมื้อนี้เฮาก็เน้นเป็นแม่ลูกพิเศษครับผมสองได้สามราคาเบาๆครับผมราคาเกษตรกรจับต้องได้ครับผม
ครับ
สำหรับเบอร์โทรฟาร์มเฮานะครับศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม สี่ ห้า หนึ่ง เก้า สองครับอีกเบอร์ก็ศูนย์ แปด เจ็ด แปด หก สี่ หนึ่ง หก สอง สามครับ Facebook พัดออนิววัวงามสารคามครับผม
อ่ะนี่อยากได้มาเบิ่งเอา
เอาครับผม
คู่แรกตัวแรกเอา
เอาคู่แรกนี่แหละครับหัวโล้นธรรมชาติ
เออนี่นะ เป็นแม่โล้นธรรมชาติลูกโตแม่เด้อครับพี่น้อง
ครับผม ครับผมลูกตัวแม่ครับ
บ่รู้ว่าลูกไอ้แม่ที่ท้องไปนะครับ
แม่ท้องว่างครับง้อลูกสองครับผม
แม่ แม่ท้องว่างนะครับงัวลูกที่สองนะครับพี่น้องตัวนี้
สูงร้อยสูงร้อยสี่ห้านะครับ
ร้อยสี่สิบห้าได้เด้อครับเป็นโล้นธรรมชาติงามๆเลยครับพี่น้องแม่เพิ่นเนาะครับเนาะอ่ะมื้อนี้ก็สิเอามุมนี้ให้เบิ่งนะครับเด้อแสงกับบ่มีปานใดนะครับอ่ะนี่มาเบิ่งตัวจริงอีกทีนึงแม่ใหญ่แม่งามนะครับแม่อ่างๆนะครับเนาะ
ครับผม แม่งอ่างเลยครับผม
อ่ะนี่แหละลูกจักเดือนแล้วก็ครับนี่
ลูกประมาณสี่ถึงห้าเดือนนะครับ
สี่ถึงห้าเดือนนะครับเด้อชัดไปครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเด้อ ลูกอ่ะสี่ถึงห้าเดือนนะครับเนาะเดี๋ยวหามุมไทยกันพี่น้องเออนี่อ่ะโอเคครับผม
ครับ
อ่ะอันนี้ซื้อสองรุ่นสองนะพี่น้องครับตัวนี้
ครับผม
เปิดเท่าไหร่ครับครูนี่
สี่หมื่นห้าพันบาทครับ
สี่หมื่นห้าได้ล้นธรรมชาติย่างสวยเด้อครับพี่น้องครับ
สี่หมื่นห้าส่งฟรีอีสานทุกตัวครับผม
อันนี้ส่งฟรีอีสานทุกตัวนะครับเออสีแดดเริ่มมาแล้วพี่น้องครับส่งฟรีอีสานทุกตัวต่อได้อีกนะครับพี่น้องครับ
ครับผม ครับผม
เอาเราจะพาเบิ้งด้านหน้าของแม่ตัวนี้เป็นงัวที่งามนะครับแม่เพิ่นหน้าบักงามเลย
โลนธรรมชาติครับผม
เป็นโล้นธรรมชาตินะครับเนาะ
ลูกเพิ่นนาสิคุ้มคุ้มฝูงครับ
อ่ะลูกก็เป็นน่าจะเป็นลูกอ่าโค้มโตมานะครับเนาะ
ครับผมคุ้มโตครับ
นี่ แต่ว่าได้แม่ใหญ่ลูกตัวแม่ก็ราคาก็สี่หมื่นห้านี่พี่น้องต่อเอาอีกนะครับเนาะเออ
ครับผม
นี่นะครับพี่น้องครับตำหนิบ่มีเนาะ
บ่มีครับผม
เอาเบิ้งไทยยางแล้วเบิ้งอีกข้างนึงครับอันนี้เดินเดินเดินลูกเดิน อ่ะเดิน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  นี่นะครับนี่เบิ้งทายยางเบิ้งมุ้งกว้างๆครับ ตำนี้บ่มีดอกพี่น้อง อ่ะนี่ด้านขวาของแม่นะครับเนาะกับลูก ผู้ใดสงสัยตำหนิยังตรงไหนให้ถามเจ้าของอ่า
ครับผม
เจ้าของงัวอีกที่หนึ่งนะครับเด้อพี่น้องครับนี่มาเบิ้งตัวจริงได้นะครับเนาะ เอา นี่นะครับเด้อกาขายบ่ครับนั่น ห้องอยู่ใส่ละ เออนี่แม่ใหญ่ๆอ่ะ แม่ใหญ่เด้อครับสี่หมื่นห้าพี่น้องครับ
ครับผม
เอา ตัวต่อไปเบอร์ที่สองครับ
เอาเป็นลูกแม่กันครับพี่ครับผม
กะเป็นลูกตัวแม่คือกันนะครับเด้อพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาดูมาเลือกเอานี่ตัวลูกเมื่อกี้ อ่ะ เบอร์สองลูกตัวแม่
ครับ
โอเคครับผมนี่นะครับเด้อ เอาพ่อถ้าตอนงัวมานะครับเด้อพี่น้องเบิ้ง อันนี้เป็นแม่แดงลูกแดงโบดนะครับเนาะ
ครับผม แม่แดงลูกแดงครับ
งัวโบด อ่ะนี่เด้อตัวแม่เพิ่นแม่สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยประมาณร้อยสี่สิบห้าครับผม
ประมาณร้อยสี่สิบห้านะครับเดี๋ยวให้เพิ่นไล่ลูกมาทางพี่นะครับเนาะจังสีจะชัดเอาลูกจักเดือนละครับ
ลูกประมาณสามเดือนนะครับ
ประมาณสามเดือน
ลูกว่า
แม่ทับไหมครับนี่
แม่ท้องว่างครับผม
แม่ท้องว่างร้อยสี่สิบห้าลูกแรกเนาะ
ลูกแรกครับผม
คู่นี้เท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นห้าพันบาทคือกันครับ
สี่หมื่นห้าเช่นกันนะครับเด้อพี่น้องเอาง้วหนาเลี้ยงอ่าสุดโตแหละครับพี่น้องครับราคานะครับเนาะ
ครับ
สี่สิบห้าก็
แม่สดๆเลยครับ
ลูกงามดีเด้อครับเด้อ แม่สดลูกสวยเด้อล่ะคู่นี้นะครับเนาะเดี๋ยวจะพาเบิ้งมุมนี่นี่ลูกลึกดีเอาเบิ้งมุมนี่นะครับเนาะ เออนี่นะครับพี่น้องครับเอา นี่แหละสีสีตัวจริงนี่มันไอแดงไอ
มันแดงครับผม
เกี่ยมก็ได้รูปเด้อพี่น้องครับมันเป็นแดดช่วงเช้าสีกันสิออกแค่นึงเนาะครับพี่น้องครับ
ครับผม
อ่ะเบิ้งทายยางครับบัดนี้เราจะพาเบิ้งข้างขวาของแม่เพิ่นนะครับ เดิน
แม่เพิ่นนี่มีปานทั้ง
เออนี่แหละอวยให้เบิ้งนะครับ
ข้างทั้งขวาด้วยครับ
มีปานด้านขวานิดนึงนะครับเนาะนี่ตะวาทรงลูกมากกับสวยงามแหละครับพี่น้องว่ามีปานนี่เนาะ
ครับผม
นี่ สี่สี่สิบห้าหนึ่งไหมพี่น้องครับนี่
สี่สิบห้าครับ
ลูกตัวนี้ ได้ย่างงามเลยแหละครับผมนี่เบิ้งหน้าเนาะทรงดีๆสวยๆ ตำนี้พวกอย่างนี้บ่มีเนาะครับ
บ่มีครับผม
อ่ะ นี่นะครับเบิ้งทางไทยนะครับพี่น้องครับนี่ เออนี่นะครับพี่น้องครับ เอา นี่แหละสี่หมื่นหาเองลูกงามๆเลยเพราะเอา
สี่หมื่นห้าครับผมเปล่าเลยครับ
อันนี้ลูกตัวแม่เด้อพี่น้อง
ครับผมลูกตัวแม่ครับ
เออผู้ลางคนก็ว่าคือบ่บอกนะตัวผู้ตัวแม่ก็คอมเมนต์มาเด้อครับผมก็ให้เบิ้งเอาไหมพี่น้องครับนี่ นี่นะครับเอาแม่ลูกสาวสี่หมื่นหา เล็บอ่ะอยากจะเบิ้งนะครับ
เล็บงามๆเลยครับ
บ่มีปัญหาเด้อครับเด้อ
ครับผม
นี่เบิ้ง ขวัญเอา นี่แหละสี่สิบห้า
ลูกเพิ่นนี่บ่ชัดเจนเลยครับน่าจะเป็นลูกหลอดนะครับ
ลูกหลอดแล้วแต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นพอใดเด้อครับพี่น้อง
ครับผม ครับผม
อ่าเบอร์ที่สามครับบัดนี้
เอาเป็นสองในสามครับ
อ่าสองได้สามเอาราคาเบาๆให้เลยพี่น้องบัดนี้มือนี้คลิปนี้
เอาราคาเบาๆนี่แหละครับผม
สองได้สามเดี๋ยวให้ เพิ่นไล่ ลูกเพิ่นตัวไหนครับ
ตัวนี้ครับผม
ตัวนี้นะครับเนาะ
แม่นครับ
อันนี้แม่กับใหญ่ลูกกับใหญ่แล้วนะครับเนาะ
แม่ประมาณร้อยสี่สิบห้าครับ
แม่ประมาณร้อยสี่สิบห้า
ครับผม
โอ้ลูกตัวใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้
ตัวใหญ่แล้วครับผม
เออนี่นะครับเด้อเดี๋ยวให้เป็นอวยข่างให้นะครับเนาะ นี่แม่ใส่ร้อยสี่สิบห้าน่าจะลูกแรกแล้วก็ลูกสองในท้องนี่แหละครับผม
ลูกสองในท้องครับ
ลูกที่สองเอาแม่ท้องพ่อไดครับ
ท้องพริกแดงครับสองเดือนกว่าครับ
ท้องพริกแดงสองเดือนกว่านะครับเด้ออันนี้ลูกพ่อไดครับนี่
ลูกว่าชัดเจนครับ
ไม่ชัดเจนนะครับเนาะ
แต่ว่าเป็นห้อยมีลำปีอยู่ด้วยครับตัวลูก
อ่าลูกว่าชัดเจนนะครับ
หายแล้วล่ะครับ
อ่าสองได้สาม
ครับ
ลูกไม่ชัดเจนพอไอ้แม่ท้องพริกแดงอ่าคู่นี้เท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นเก้าพันบาทครับ
คู่นี้สี่หมื่นเก้านะครับเนาะสี่หมื่นเก้าอ่าสี่หมื่นเก้านี่แม่ยืนยกๆเอาเบิ้งแม่ดีๆ
ครับผม
อ่านี่นะครับเด้อ นี่นะครับดูแม่แล้วก็ลูกนี่ลูกแดงเข้มเด้อพี่น้อง
แดงเข้มครับ
แล้วก็ตัวเต็มดีนะครับเนาะเดี๋ยวจะเบิ้งอีกข้างหนึ่ง อ่ะเอาข้างซ้ายงอไปเบิ้งเข้าไปนี่ นี่ข้างซ้ายแม่เออโอเคนี่เบิ้งชัดๆสี่หมื่นเก้าคู่นี่แหละพี่น้องครับ
ครับผม
ลูกตัวใหญ่พร้อมนะครับเนาะ อ่ะนี่เด้อเดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ้งชัดๆนะครับ นี่ ลูกตัวแม่เด้อครับพี่น้องครับ
ลูกตัวแม่ใหญ่แล้วครับประมาณเก้าเดือนแล้วครับ
นี่ ประมาณเก้าเดือนนะครับ บ่รู้ว่าลูกพอใดเนาะ
แปดเก้าเดือนนะ
เด็บบ่มีปัญหาดอกครับ อ่ะ นี่นะครับ เบิ้งลายขางว่าเบิ้งมุ้งกว้างๆให้ เออเดี๋ยวสิเบิ้งทายยางนะครับ เออดูท่าเดินครับวันนี้เดินวนไปเลยครับนี่แหละสี่หมื่นเก้าได้แม่ใหญ่ๆนี่แหละกับลูกแดงเข้มนะครับตัวจริงนี่พี่น้อง เออ นี่ นะครับ นี่เป็นงวโบดนะครับเด้อ
มาโบดครับผม
ตำนี้บ่มีดอกเนาะ
บ่มีตำหนิครับ
อ่ะนี่แหละผู้ใดมัก คูนี่นะครับเนาะนี่ สี่หมื่นเก้านี่แหละ ตาลูกอะไรตัวใหญ่แล้วตัวพี่น้องครับ อ่ะ สามเบอร์แล้วเดี๋ยวว่าเบอร์ต่อไปครับ
ต่อไปเป็นง้อลูกผูครับผม
อ่ะมาเบิ่งตัวจริงเอาอีกนะครับพี่น้องต่อไปเป็นลูกผู
ครับผม
งามๆเลยนะครับเนาะ
นี่ครับ
อันนี้แม่ใหญ่หนา นะครับพี่น้อง
ใหญ่หนาครับผม
แดงเข้มพร้อมแล้วก็ลูก ลูกก็ให้หนาหนาครับพี่น้องให้ลูกมาหนาหนายังครับ นี่แม่ลูกพ่อได้จักเดือนหรอบุ
ลูกซีไว้หนึ่งเจ็ดแปดเดือนเสร็จครับ
ซี วาย หนึ่งเจ็ดแปดอายุแค่เดือนเดียวดิพี่น้องครับนี่
ใกล้จะสองเดือนแล้วครับ
เป็นงวดลูกแรกของแม่นี่หรอมั้งนี่
ง้อลูกแรกครับผม
เออแม่หนาใหญ่
แม่หนาสดๆนะครับ
บ่มีหยุบนะครับ แม่สูงเท่าไหร่ครับนี่
ประมาณร้อยสี่สิบห้าครับ
ร้อยสี่สิบห้าเด้อครับพี่น้องครับ
ครับผม
นี่เด้อลูกนี่ย่างหนา
ย่างหนาเลยครับลูกเพิ่น
ตอนนี้ก็บ่น่าจะมีอย่างนะครับเนาะ ตาน้ำนมนี่เบิ้งบักดีเลยแหละครับผม
น้ำนมงามครับ
เป็นงัวค่อนข้างที่จะโบดหนาเต็มเดี๋ยวจะพาเบิ้งลูกตัวนี้ผู้ใดหาพอพันธุ์อยู่นะครับเนาะ เออ
เป็นลูกซีไว้หนึ่งเจ็ดแปดนะครับผม
ซี วาย หนึ่งเจ็ดแปด คู่นี้นี่เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นเก้าพันบาทคือกันครับ
อันนี้สี่หมื่นเก้าเด้อครับพี่น้องครับ
ครับผม
หลักสี่พี่น้องมานี่อ่ะได้บักใหญ่นะครับเนาะเดี๋ยวจะพาเบิ้ง อ่าทางหลังออกลูกไม่นี่บ่มีหยุบเลยพี่น้อง
ครับ
นี่นะครับเด้อเดี๋ยวมันช่วยจะเน้นเบิ้งลูกเด้อพี่น้องตัวนี้ นี่ ซี วาย หนึ่งเจ็ดแปดนะครับเนาะ อ่ะไปทางคุณลูกไป ไว้ทางนี้เออ นี่นะครับ เออยืนหล่อๆเลยนะครับ ซี วาย หนึ่งเจ็ดแปด เอาสวยๆอยู่เบื้องแผ่นหลัง อึ๊บเออนี่ให้เบื้องคูนี่ นะครับ อ่ะ นี่นะครับแม่เพื่อนพี่น้อง นี่ แม่นี่สีจริงๆนี่แดงเข้มเลยพี่น้องครับ
แดงเข้มครับผม
แดงเข้มนะครับเนาะ เออเดี๋ยวสิพาเบื้องลูก อ่ะนี่เบื้องท้ายของลูกเบื้องหลัง นะครับพี่น้อง อ่ะนี่ คู่นี่นะครับเด้อสี่หมื่นเก้า
สี่หมื่นเก้าครับ
เออ เอามาเบิ่งตัวจริงเอา นี่ สี่หมื่นเก้าเบิ่งคู่นี้ อ่ะเบิ่งถ่ายอย่างนะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งคู่ต่อไปพี่น้อง
ตัวต่อไปเป็นลูกแม่นะครับ
เป็นลูกแม่นะครับเด้อ
เดี๋ยวเอาออกแดดก่อน
เออเดี๋ยวเสียวไปจูงออกมานะครับเออนี่เบิ้ง คู่นี่สี่หมื่นเก้านี่ยางงามอ่ะยืนดีๆนะลูก เออนี่ พี่น้องเห็นบ่ อ๋อมันงามอยู่ที่เท่าที่เห็นบ่ชัดสั่นละ อ่ะ ตัวต่อไปนะครับพี่น้องครับ
ต่อไปเป็นแม่ลูกแม่ครับผม
เป็นแม่ลูกตัวแม่ อ่ะใหญ่เลยเด้อครับเด้อพี่น้องครับตัวนี้ก็ได้ อ่ะนี่นะครับ เดี๋ยวผมหามุมไทยกันพี่น้อง เอาออกพุ่นกันได้ครับผมยังสีมีมุมไทย เออนี่นะครับเนาะ ต้องหามุมถ่ายก่อน เอออ่ะเป็นลูกโตแม่ได้อครับพี่น้องครับตัวบักงามเลย
ครับผม ลูกเป็นเป็นลูก ซี วาย หนึ่งสามสามนะครับผม
ลูก ซี วาย หนึ่งสามสามนะพี่น้อง ซี วาย หนึ่งสามสามเออแม่โอเคค่ะเดี๋ยวไล่ลูกมาทางนี้
เบิ้งแม่ก่อนครับ
อ่ะ กะใส่ร้อยสี่สิบห้าได้นะครับเนาะ
สี่สิบห้าได้ครับ
เออ นี่ร้อยสี่สิบห้าลูก ซี วาย หนึ่งสามสามนะครับ
เบิ้งแม่ก่อนครับคอยเบิ้งลูก
เอาเบิ่งแม่ก่อนนะพี่น้องเด้อ
แม่เพิ่นผสมก้าวไกลไว้รอผ่านรอบแล้วครับ
อ่าผสมก้าวไกลไว้รอบพันรอบนะครับเป็นง้อลูกแรก เนาะ
ครับผมลูกแรก
ลูกที่สองทับไว้นี่แหละครับผม
แม่นครับงวดสดๆอยู่ครับ
อ่ะเดี๋ยวจังเบิ่งนะพี่น้องครับเดี๋ยวหาก่อน เป็นง้อเครื่องบดแม่กับอ่างไงดีอยู่ ลึกดีนะครับเนาะ อ่ะนี่ลึกๆเลย อ่ะนี่แผ่นหลังของลูก เออของแม่นะครับเนาะ เออนี่เด้อ แต่สิพาเบิ่งลูกครับพี่น้องบัดนี้ อ่ะ นี่เด้อลูกตัวบักงามทรงย่างดีเด้อครับพี่น้อง
ครับผม ลูกงามครับ
เออ อ่ะนี่แหละตัวลูกนะครับเนาะ เอาลูกพอได้ก็ครับนี่โอเค
ลูกซี วาย หนึ่งสามสามครับ
ซี วาย หนึ่งสามสามคู่นี่งามแล้วพี่น้องบัดนี้
ครับผม
คู่นี้เปิดที่เท่าไหร่ครับ
หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ
อันนี้หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยผู้ใดว่าท่านมูหกหมื่นห้ากับสำคัญนี่แหละพี่น้องคิดว่าหันมาคู่นี้นะครับเนาะ
แม่นครับ
นี่หกหมื่นหนึ่งพัน หกหมื่นเท่าไหร่ก่อน
หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ
หกหมื่นหนึ่งห้าร้อยไหมพี่น้องครับลูกตัวย่างงามเลยนะครับเนาะเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยเลยเด้อพี่น้อง
แม่นครับ ลูกยางงามเลยครับ แม่นครับผม
อ่ะแม่ย่างอ่าง นะครับ ตัวจริงนี่บักงามนะครับเด้อเบิ่งทรงยืนของตัวนี่รถ
ลูกเพิ่นเก่งครับผม
อ่ะให้ลูกเก่งบักคักเลยล่ะ เออนี่เดี๋ยวเบิ่งทายยางของแม่ครับบัดนี้เบิ่งทายยางแม่กับลูกเนาะงามๆนี่กะตำหนิบ่มีหรอกครับผม อ่ะ เออนี่นะครับ
ครับไปแล้วพุ่น
นี่ไปเราไม่ไปหาหมูพี่น้องเอาเห็นแล้วล่ะมาเบิ่งตัวจริงเอานะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
ใหญ่ๆเลย เดี๋ยวต่อไปนะครับพี่น้อง
เป็นแม่ลูกผูครับคู่สุดท้าย
แม่ลูกผูคู่สุดท้ายเดี๋ยวผมอยากให้เบิ่งตัวนี้ไหมพี่น้องเบิ่งลูกตัวนี้เด้อ นี่แม่สี่หมื่นเก้าเนี่ยไผสิบ่เอา เออ นี่ อ่ะนี่นะครับเด้อนี่เบิ่งคู่นี่เบิ่งถ่ายยางทั้งแม่ทั้งลูก เอา นี่มาเอา อ่ะสิพาเบิ่งอีกคู่หนึ่งนะครับพี่น้อง คู่สุดท้ายนะครับ คู่นี้มีทีเด็ดนะครับเด้อ ผู้ใดหาอยู่แบบใดมาเลือกเอาเด้อพี่น้องเด้อราคาเบาๆเลย ตัวจริงนี่ใหญ่งามนะครับนี่จังสี่สี่หมื่นเก้านี่ ซื้อสองได้สามพร้อมนะครับ พูดใครอยากได้ง้อคอกกับมาเอาครับง้อคอกกับมีให้ เดี๋ยวสิพาเบิ้งคู่สุดท้ายนะครับเนาะ เออ นี่เด้อคู่สุดท้าย
ครับผม
อ่ะเป็นแม่ใหญ่เด้อครับพี่น้อง
แม่ใหญ่ครับ
โอเคแม่ใหญ่ลูกโตผู้เด้อครับพี่น้อง
ลูกตัวผู้ครับลูกช็อกโกแลตครับ
แม่นี่สูงเกือบร้อยหกสิบเด้อครับเด้อเป็นลูกช็อกโกแลตจักเดือนเหรอครับ
แม่นครับผม ประมาณห้าเดือนครับ
ประมาณห้าเดือนนะครับ
ครับ
ลูกแรกเนาะ
ลูกแรกครับผม
แม่ทับไหมครับ
แม่ท้องว่างครับผม
แม่ท้องว่างเด้อครับพี่น้อง
ครับ
แม่ท้องว่างนะครับเนาะ เออนี่ ลูกโตใหญ่อยู่เด้อพี่น้องครับเดี๋ยวให้เพิ่นไล่มา อ่าใส่แม่ให้เบิ้ง นะครับ อ่ะนี่ นะครับเด้อเดี๋ยวจังเบิ้งราคาได้พี่น้องมีเช่นกันกันพี่น้องจังสีอ่านว่ามันสมบ่หรือบ่สมนะครับ ครับมันอยู่คนละหม่องสิคิดบ่ออกนะครับ เดี๋ยวเด้อ เอาบนแม่บนทางขวาครับคุณเออ อ่ะ นะครับเดี๋ยวเด้อ โอเค อีก เดี๋ยวเด้อพี่น้อง อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเด้อเอาบัดนี้ เอาคู่นี่นี่เท่าไหร่ครับบัดนี้
สี่หมื่นเจ็ดครับคุณนี่
คู่นี่สี่หมื่นเจ็ดนะครับได้โคมบักใหญ่เลยพี่น้องครับสี่หมื่นเจ็ดอ่ามักน้ำวัวจังสี่พี่น้องครับสี่สิบเจ็ดนะครับเนาะ
แม่นครับผม ครับ
เป็นแม่โบดลูกโบดนะครับเด้อ
ครับ
เอาผู้ใดหาพอพันธุ์อยู่กะเอาตัวนี้ไปคุ้มฝูงได้นะครับพี่น้อง เออแดดเริ่มออกแล้วบัดนี้โอเคนี่สี่หมื่นเจ็ด อันนี้คือต่อรองได้เด้อพี่น้องครับงัวสี่หมื่นได้บักใหญ่เลยแหละแม่บักใหญ่เด้อครับแดงดีพร้อม
ต่อรองเลยครับ
เออ นี่นะครับเด้อ เบิ่งมุมไกลๆกว้างๆครับ มื้อนี้ก็น่าจะมีให้แค่นี้นะครับเนาะ
ครับผมไอ้ขอฝากพี่น้องนะครับเรื่องการโอนมัดจำครับผม
ครับ
ทางฟาร์มเฮานี่ของอาจารย์บุญชูทายทุกฟาร์มนะครับมันเพิ่นมีตัวตนอยู่จริงนะครับบ่ต้องห่วงว่าเพิ่นสิโกงเป็นมิจฉาชีพนะครับผม
ครับ ครับผม
ฝากบอกพี่น้องไว้นะครับผมบางคนก็ย่านเพิ่นโกงนะครับผม
ครับ
แต่ว่าของอาจารย์บุญชูนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับที่ไทยลง
ครับ
YouTube หรือว่า Facebook นี่ครับผม
คุณชูคอเป็นประกันได้นะครับพี่น้องครับ
แม่นครับผมบ่ต้องย่านหรอกครับบ่ต้อง
อ่า
หายหายห่วงเลยครับว่าไง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้งวดแท้ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องครับอ่ะนี่ฝากไว้นะครับ
แม่นครับผม ครับผม
หรือบ่เขาบ่แน่ใจ
บ่แน่ใจกับมาเบิ่ง
โอนมาให้ผมก็ได้ผมต้องให้เพิ่น
แม่นครับผม ครับ
นะครับผมเป็นสื่อกลางให้นะครับเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ